สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะจ้ากับช่องนานาชวนชิมจ้ามื้อนี้ได้หยังมาสู่กินวะติได้ตำหอยจ้าพี่น้องตำหอยแครงแบบแซ่บๆยั่วๆน้ำกันเลยจ้า พี่น้องแบบว่าเน้นเน้นใส่ปลาร้าแบบนัวๆเลยจ้าใส่พริกแข็งน้ำเนาะค่ะ พี่น้องแบบว่าเผ็ดๆแซ่บๆเลยจ้าค่ะก่อนอื่นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจช่องนานาชวนชิมในเด้อจ้าพี่น้องมามามากินนำกันจ้า พอได้เป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้อง มามา ตำหอยแครงแซ่บๆยั่วๆจ้า นี่ นี่หอยโตใหญ่ๆจ้าพี่น้องนี่ โอ้ย อืม แซ่บๆสดน้ำสดน้ำ อืม แซ่บมากยั่วมาก เผ็ดๆแซ่บๆจ้าพี่น้อง ตำแบบรสเผ็ดๆจัดๆอืม หอยตัวใหญ่มากเลยจ้ะอืม หอย ยั่วมากเลย อืมแซ่บๆ ผักก็มีบักแตงแล้วก็สลัดจ้ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะพี่น้องมากินตำหอยแครงนำกันจ้า หอยตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง อืม สดน้ำยั่วๆ รสเก่ารสเดิมเผ็ดๆจัดๆจ้ะพี่น้อง อืม อืมเบิ่งหอยดูล่ะอืมตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง อืม ยั่วมาก สบายดีสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพร่างกายเจ้าของดีๆเนาะจ้ะ เผ็ดสะใจเลยจ้ะพี่น้อง อืมหอยตัวใหญ่ๆอืม นัวปลาร้าแบบคักเลย เบิ่งแต่เปลือกจ้ะพี่น้อง เปลือกก็ใหญ่ แบบยั่วมากเลย สดน้ำ นี่จ้ะ กินพริกน้ำ อืม แซ่บๆ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้าพี่น้อง สายกินเผ็ดเนาะค่ะพี่น้อง นี่หอยอยากเห็นมากเลยจ้ะตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง มามา ยั่วมาก อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เผ็ดสะใจเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง อืม อ่ะ นี่จะพริกจ้ะพี่น้อง เบิ่งแต่สี เผ็ดบ่เผ็ดอ่ะเพื่อนอ่ะ กินไปกินมากับเผ็ด เผ็ดสะใจ อืม อืม เผ็ด เป็นจั่งใดล่ะ ตำกำตะพริกใส่จ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดล่ะบัดเนี่ย เผ็ดอ่ะ อืม หอยตัวใหญ่ๆ อืม กล้วยทอดจ้ะพี่น้อง แก้เผ็ด ให้พริกหลายพวก ตำเผ็ดพวก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ อืม เบิ่งตาสี หอยโตใหญ่ยั่วๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม ครับครับ อืม กล้วยทอดแก้เผ็ด ทั้งกินทั้งสดน้ำเนาะพี่น้องกับเผ็ดตัว อืมก็ นี่กับเผ็ดๆแซ่บๆ กล้วยทอดกับฮ้อนๆมานี่พี่น้อง อืม คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากละจ้าพี่น้องไปต่อบ่ไหวดอกจ้าเพราะว่าเผ็ด เผ็ดแห้งยุมจะพริกใส่มักกินเผ็ดเป็นไดล่ะบัดนี้สะใจเลยเผ็ดนรกแตกเลยจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละเด้อจ้าฝากช่องนะช่องนานาชวนชิมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องในเด้อจ้า รอชมคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องว่าสิได้ยังมาสู่กินขอบคุณค่ะ